สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราจะมาจู๊กันใน Identity V นั่นเองนะฮะ ก็คลิปแรกทำไว้เป็นปีแล้วมั้ง ได้มาเล่นคลิป 2 นี่คืออะไร โอเค เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเริ่มต้นใหม่เลยไหม สแกน QR แล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เริ่มใหม่เลยดีกว่า เอเชีย ไทย ขอเช็คอะไรก่อน เกมนี้ต้องใช้เสียงนะ ใส่หูฟังอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเสียงเกมจะได้ยินกันไหมนะ เพราะอัดจากโทรศัพท์โดยตรง โอเค เริ่มใหม่เลยดีกว่า
My name is Orpheus.
โอเค เริ่มใหม่
Once a novelist, but after losing my memory, I couldn't complete any novel to write. Now I'm just a private detective with no clients.
ดูไหม
Until I receive a strange request to investigate an infamous estate and find a man's lost daughter.
ดูไปก่อน
Besides the check, there's the name on the letter that intrigued me. Not Orpheus, but an alias that almost nobody knew.
ทำไมซับเป็นอังกฤษวะ ฉากที่1เจ้าของใหม่ หลังจากการเดินทางร่วมครึ่งวันบนท้องถนน ผมได้มาถึงคฤหาสน์ที่ระบุไว้ในหนังสือว่าจ้าง เนื่องจากพายุฝนที่จู่ๆก็เกิดกระทันหัน คฤหาสน์ หลังหลักที่ทรุดโทรมบนพื้นที่คฤหาสน์ขนาดใหญ่จึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางแรกของผม ในขณะที่ผมเดินเข้าไปในคฤหาสน์หลังหลัก ผมพบว่ามีห้องพักส่วนใหญ่อยู่ในสภาพทรุดโทรมเพราะถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ฝนและความหนาวทำให้ผมต้องออกไปจากที่นี่ จนกระทั่งผมเปิดประตูห้องนั่งเล่น
Somewhere that's been deserted for 10 years.
โอ้โห
These rooms are remarkable condition.
ทิ้งร้างไว้นับ14 ปีแล้ว ห้องนี้ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีอย่างน่าทึ่ง
It's too dark.
ขอ setting ก่อนเลย มาเริ่มกัน ตอนนี้เราก็เดินเสร็จแล้ว นี่น่าจะอยู่ในโหมดเนื้อเรื่องอยู่ จุดเทียน
Thank God. Candles here still burn.
โชคดีจริงๆที่เทียนยังจุดติด น่าจะมีเทียนอยู่ตามผนังอีก โอเคไปตามรอยเท้านะ ทำไมคันยังวะ หนังสือว่าจ้างแปลกๆนั่นไม่ได้บอกเลยว่าที่เอ้าไม่ทันว่ะ บันทึกเหตุการณ์ นี่มันมีหมวดเนื้อเรื่องใช่ไหม โอ้โห ตัวเล็กไป ไปอ่านกันเองแล้วกันเนาะ อะไรเอ่ย มันเด้งดุกดิก ทำไมไม่เดินเข้าไปล่ะ อ้าวอย่าบอกนะว่าค้าง อย่างน้อยๆคนที่เป็นเจ้าของที่นี่ก็รสนิยมดี โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ ภาพเขียน นี่มันเกมซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเปล่า จุดเทียน
This candle's
ต้องเอาไมค์มาใกล้ปากหน่อย
Changed.
แล้วใครล่อนกระดาษเครื่องบินมาวะเนี่ย ทำไมมองข้างบนวะ หยิบ
Someone was probably around when I got caught. Then a rag scared black shirt.
นี่กูต้องแตะพร้อมกันด้วยเหรอ โอ้โห อ๋อ ไม่ได้แตะพร้อมกัน มันให้หมุนหาจุดสำรวจ
Analysis. The paper poster actually contains information from which I might find clues.
เริ่มการสืบดูเหมือนว่าจะเป็นหน้าหนึ่งในไดอารี่น่าสนใจมาก วันที่บันทึกคือเมื่อไม่กี่ปี ที่อะไรเนี่ย
Person who wrote this is doing something connected to the missing person.
คดีคนหายไป
Writing. I can't reading the text. I can attempt to reconstruct the scene and find out information about the author.
โอเค กระจกแตกเฉย เอาละเข้าเกมแล้วเว้ย
Place where the game was played.
สถานที่ที่มีการเล่นเกม ไดอารี่กล่าวถึงหนึ่งในคฤหาสน์ที่อยู่จาก
Some distance.
คฤหาสน์หลักพอสมควร
Still
พอละ เลื่อนนิ้วไปมาเพื่อมองรอบๆ กูเลื่อนแล้วไง เฮ้ย
judging from the content,
อ๋อ นี่คือการเดา การสืบสวนจากผู้เขียนไดอารี่
education.
ตามร่างนั้นไป ถ้าทำไมไม่วิ่ง
From here onwards,
ไปห้องใต้ดิน
Legend.
อันนี้มึงแพร่มอะไรของมึงนักหนาเนี่ย
Describe his encounter with the object.
นักจุก เนาะ มึงจะเทพไปแล้วนักสืบคนนี้ โอ้ยเฮีย ตกใจหมด เอาหนีหนีมันให้หนีวะ อ๋อโอเค เอาตกกูต้องมากดเองอีก เอาเฮ้ยมีเพื่อนมีเพื่อน อ๋อเรายังไม่ได้ออกจากป่าเลยนะฮะ ก็อารมณ์เดดบาย คลิปที่แล้วผมเล่นไปถึงไหนวะผมก็ไม่ได้ดูด้วย เริ่มเล่นใหม่เลยแล้วกันจบๆไป เข้ารหัสอีหยังวะ ผมก็ไม่เคยเล่นเดดบายในคอมด้วยดิ อะไรเอ่ย โอเค เดี๋ยวลองเดี๋ยวก็รู้ อึ๊บ มีการซ่อม แล้วไงต่อ สวิตช์ประตูทางออกเปิด อ๋อ ประตูหลบหนี โอเค วิ่ง โห ต้องใช้เวลาอีกเนาะ เฮ้ย แม่งมา เอากูไปก่อนเลย เอาเพื่อนกูโดนหิ้วแล้ว ไอ้ตัวนี้มันไม่ออกจากประตูคฤหาสน์เหรอ อิหยังวะ จริงๆมันวิ่งเร็วก็ได้ปะวะ ได้รับความทรงจำ ไดอารี่จบลงที่ตรงนี้ แต่มันหมายความว่ายังไงกัน การละเล่น การละเล่น ผมหวังจริงๆว่าลูกสาวของคุณไซเรน จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ สืบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ โอเค
Black powder seems to be charcoal. It's
ใกล้ได้คำตอบแล้ว ตรงเตาผิง
What happens to the fireplace here?
นี่ต้องอ่านไปด้วยเนี่ยถึงจะรู้เรื่องเนี่ย
There's charcoal in the fireplace, but no diary. But something else has attracted my attention. The chimney has been sealed off. Seems the owner didn't use the fire. Must be some more clues around here.
หาเบาะแสเพิ่มเติม
Some candlesticks.
เชิงเทียน
It's from the this is pretty important.
เอาประตูลับ อะไรวะ ฉากที่สองเบาะแส เมื่อกำแพงหยุดเคลื่อนตัวผมจึงได้เห็นว่ามีหนังสือราวๆ100เล่มมีหน้าตาเหมือนกันวางอยู่สัญชาตญาณของผมมองว่าหน้ากระดาษที่ผมกำลังถืออยู่ในมือมาจากหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่ง และมันคือข้อเท็จจริงง่ายๆที่ทำให้ผมประหลาดใจ
Used to test that diary when I was a child.
มึงพูดเยอะไป เบาะแสสำคัญ
Diary. Search for one specific diary as
โอ้โห โอ้โห
Diaries
นี่คืออะไรวะ อ๋อ เปลี่ยนหน้า อ๋อ
It is obvious. Raised more questions.
เริ่มการสืบคดี เอ้า โอเค สองเครื่องเข้ารหัส กูต้องไปหาสองเครื่องจากไหน ตามรอยเท้าไป อ๋อ นี่ไง อ๋อ โห เกือบ อ๋อ เสียงหัวใจเต้นเมื่อมีผู้ล่ามาใกล้ อ๋อ เอาไปสิ จุกจุก เฮ้ย โอ้โห ไฟช็อต กะจังหวะไม่ถูกว่ะ โอเค ประตูอยู่นู่น เกมแม่งลุ้นดีเนาะ เนี่ยเสียงแม่งมาละ ไปแล้ว ประตูเปิดแล้ว บ๊ายบาย อื้อหือ นี่คือตัวละครแล้วเนี่ย อันนี้คือตัวแรกที่เราเล่นใช่ไหม ตัวแทนการสืบสวน โอ้โห มีชุดอีกนะ ต้องเป็นผู้ชาย โอ้โห ให้มันได้อย่างงี้สิ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมีคำว่ารับเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน ดูก่อน อ๋อ โอ้โห เยอะแยะไปหมด กิจกรรม อื้อหือ เยอะเอาเรื่อง 1 2 3 9 18 เอากูมากดอะไรเนี่ย 18 20 21 22 23 24 25 26 โอ้ 26 เอาเรื่อง แล้วไงต่อ
According to the entry from his doctor, was more detailed. Complete.
กุญแจไขคดีเนื้อเรื่องหลัก อ่ะฮะก็โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปมันเซฟยังไงวะ หรือออกได้เลย